อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือการเป็น acting coach ที่ดี เข้าใจใช่ไหม acting coach คืออะไร
ก็คนบอกท่าทาง
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเอ่อออก acting coach เราจะต้องรวบรวมพลัง พร้อมไหม
พร้อม
ไหนลองโพสท่าใหญ่ๆให้พี่ดูซิ
ยังไง
โพสท่าใหญ่ๆอ่ะลองเราต้องมีความ create เว้ยว่าแบบ เฮ้ย เราควรจะยืนยังไง ให้สวยดูดี อ่ะ
ยืนให้สวย
คิดว่าท่าไหนตัวเองสวยที่สุด
ท่านี้ค่ะ
นี่เธอเป็นซูเปอร์โมเดลหรือเปล่า
<laughs> ก็ท่านี้สวยอ่ะโอเคเนาะ
โอเคสวย สวย
หรือว่าทำมืออย่างนี้ดี
อ่ะได้
นางงามไปไหมอ่ะ
ได้อ่ะอ่ะลงมานิดนึง ลงมานิดนึงให้มันดูแฟชั่น
เอาลงมานิดนึง
ห่อตัวไหมห่อตัว ห่อตัว แฟชั่น เอาจับมือเลย อ่ะ อ่ะ ถูก อันนี้เขาเรียกว่าท่าปวดเอว อ่ะ ลองงี้อย่างนี้ นี่ อันนี้ อ่ะ เลิศบิว
ต้องเปิดปากนิดนึง
ไปไปนิดนึง อ่ะ ลืมตาด้วย อย่าตา
Try out always. Try out, try out, okay.